สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น MacBook Pro 13 นิ้วโมเดล A1278 เครื่องปี 2011 นะครับผมก็เครื่องนี้ลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือ ลองแกะดูเช็คดูที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ย ตัวเมนบอร์ดก็มีคราบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกจุดแล้วก็จุดที่แก้ไขไปจุดที่โดนน้ำแล้วก็อาการเสีย หลังจากซ่อมเสร็จนะครับว่ามีจุดไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาตัวบอร์ดของเครื่องนี้นะครับผมเป็นโมเดลบอร์ดเป็น820 820 2936 นะครับ เป็น 2936 เป็นเครื่องปี 2011 นะครับ เครื่องนี้ ที่เจอคราบน้ำเลยก็คือเป็นช่วงบริเวณตรงนี้ ชี้ให้ดูนะครับ เป็นช่วงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือมีคราบน้ำเนี่ยเป็นคราบเขียวเนี่ย ทั้งแถบเลยนะครับ ทั้งบอร์ดส่วนตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้ทำการ ทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดแล้วก็ลอง test เปิดเครื่องอีกทีนึงก็คือพบว่าไฟเขียวส้มเนี่ย ไฟเขียวส้มที่เป็นบอกสถานะชาร์จตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นนะครับ เหมือนอาการกับที่แรกที่มาเลยก็คือมันล้างบอร์ดแล้วมันไม่หายนั่นเอง ก็ส่วนมากนะครับไฟเขียวส้มก็จะแก้ในส่วนของ SMC นะครับต้องทำการเปลี่ยน SMC นะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนพวก R ยืด R หัวดำ C หัวดำนะครับที่โดนน้ำมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแถบนะครับ แล้วก็จะมี ตัวเขาเรียกว่าหมุดทองๆนะครับ เอาตัวยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ นี่ครับตัวอย่างพวกที่เป็นจุดนี้นะครับ มันเป็นจุดเชื่อมลายนะครับ ที่ เขาทำเอาไว้นะครับ แต่ทีนี้มันโดนคาบกัดจนมันขาดไปนะครับ ตัวแผ่นตัวนี้มันขาดก็เลยต้องทำการ เปิดตัว บอบิวแล้วก็ทำการต่อลายไปนะครับ ในจุดที่มันขาดแล้วก็เปลี่ยนตัวที่ดำนะครับ ก็ หลังจากแก้ไขตรงนี้เสร็จนะครับ เช็คไฟอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลองประกอบเครื่องดูก็ เครื่องเปิดติดนะครับ แต่ว่าอีกการหนึ่งที่เจอก็คือ backlight ไม่ทำงานนะครับ ภาพออกแล้วเสียงผ่านตอนเปิดเครื่องก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อาการที่ backlight ออกก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมืดนะครับ แต่จริงๆแล้วจะมีภาพออกอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟส่องไปที่โลโก้ข้างหลังดู เห็นไหมครับ จะเห็น มันจะเห็นเป็นลางๆอยู่นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ เห็นนะครับ จะมีภาพออกนะครับ ตรงข้างหลังเนี่ยมันเป็นจุดโปร่งแสงนะครับ ที่เป็นโลโก้ Apple ข้างหลังเครื่องนะครับเนี่ยผมเอาไฟออก เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เห็น นี่ครับคืออาการ backlight ไม่ออกที่เป็นจากเมนบอร์ดนะครับ ไม่ได้เป็นจากจอเห็นนะครับ อันนี้อาการเพิ่มเติมที่เจออาการหนึ่งนะครับ ก็เลยทำการไล่เช็คดูนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ ที่โดนคราบน้ำไป ก็เถิบมาขวามือนิดเดียวเองนะครับ นี่ครับ เป็น IC backlight นะครับ ที่มีปัญหานะครับผม ตัวชุดไฟBKL นะครับ ตัว iSense เนี่ยมันไม่ออกนะครับ มันมีหลายลายนะครับ ที่เป็นลายนี้มี 1 2 3 4 อะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่ลายเดียว มันไม่ออกนะครับ ก็ลองทำการ เช็คเปลี่ยนตัว IC ดูนะครับ ก็ เปิดเครื่องก็ภาพออกแสงออกใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือจบงานนะครับ จุดเสียอื่นเพิ่มเติมไม่มีแล้วนะครับเนี่ยปรับลดแสงได้นะครับ ลดแสงได้ ไฟคีย์บอร์ด backlight ก็ออกนะครับผม ก็ จบงานนะครับ ตัวนี้สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง MacBook Notebook Surface นะครับ ต้องการเปลี่ยนอะไรหรือต้องการซ่อมนะครับ หรืออาการเปิดไม่ติดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามราคานะครับ สามารถ ทักมาในไลน์ได้เลยนะครับ สามารถแอดได้จากหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมก็ ทางร้านนะครับ ตอนนี้มี 6 สาขานะครับ ผมก็อีกเร็วๆนี้นะครับจะกำลังเปิดสาขาที่จันทบุรีนะครับ เป็นสาขาที่ 7 นะครับ ผม ส่วน 6 สาขาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลสามารถ เข้าไปดูอะไรเพิ่มเติมบนหน้าเว็บไซต์แล้วก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ